ไปสิชวนจะไปเที่ยวจ้ะ
เที่ยว ไปเที่ยวจะเที่ยวตลาด
ถึกใจเพิ่นได้น้องแดง
ไปจะเที่ยวก็เที่ยวตลาด
สิสั่นบ่
ไปหาซื้อแนวกิน <laughs> ซื้อเหล้ากินแล้วก็มาเฮ็ดกิน แล้วก็กินกับกาบ
สวัสดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพอสาวนวลมานี่พ่อแม่พี่น้องก็อยู่บ้านน้องแดงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็บ่ได้ไปทางใดไกลบ่ฮู้ทางไปพ่อแม่พี่น้องก็บ่มี อ่า อ่าหมู่คู่ละเนาะต่างคนต่างไปพ่อแม่พี่น้องก็คือว่านัดหมายกันไว้ก็คือว่าอ่ะความคิดไผความคิดมันเนาะพ่อพี่น้องอ่ะหลายคนก็อ่ะข้อยสิไปใกล้อ้าวข้อยสิไปไกลจังซั่นเนาะมันแบบทำให้เฮาแบบ อ่าบ่พร้อมบ่เพรียงกันหั้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยโดยก็ต่างคนก็ต่างไปเนาะพี่น้องตอนนั้นก็เลยว่าอ่ะมาคนเดียว ไปมาแถวใกล้นี่ดีกว่าเนาะพ่อพี่น้องก็ บ่ได้เสียน้ำหมกน้ำมันไกลพ่อพี่น้องอีกอย่างเฮาก็มาคนเดียวคือว่าแหละเนาะคือสาวนวลว่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มาดีน้ำน้องแดงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็สิบสองโมงพ่อแม่พี่น้องรอบเที่ยงเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยจังไรก็ อย่าว่าสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็เมื่อวานนี้ก็มาเมื่อนี้ก็มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ทางไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อ่ะก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องจังไรก็เข้าไปหาทางน้องแดงเพิ่นเด้อบัดตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสวัสดีเอ้ยจอน
สบายดี
<laughs> โอ้เห็นได้จอเฮาจะเป็นหยังเนาะสาวนวลก็อยากอยากฮู้ว่าได้พ่อพี่น้องมีรอยยิ้มได้เด้ มาหาไอ้จอนนี่มีความสุขเด้บ่เห็นตังเว้าเด้อ
โดย
พอยังไอ้จอน อ่านี่ <laughs> สวัสดีน้องแดงโดยป้าแต่งตัวงามแท้ละมื้อนี้
บ่มี
ไปเที่ยวซะเนาะมื้อนี้น่ะ
บ่
บ่ได้ไปใช่บ่ <laughs> ป้าพากันกินหมี่มื้อนี้
โดย
จานข้าวเสียเลยไอ้จอน แซ่บบ่ไอ้จอน
แซ่บ
อ่ายกโป้พี่น้องแม่นมีนี่ก็สาวนวลก็มักอยู่พี่น้องมันเป็นรสชาติเปรี้ยวๆ
อืม
แล้วก็นัวๆเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เออเฮาจานใส่ข้าวใส่น้ำก็กินได้พี่น้องเอ้ย
เช้านี้ก็หอย
อืม ก้อยหอย ไปไปหา
มันไปเยี่ยง
เพิ่นไปเยือง โอ้ทางผัวเจ้าบ่
โดย
อืม เอาน้องแดงได้ใส่ข้าวบ่
ใช่มันนี่ แม่
ลูกบ่ม
โอ้ยเนาะ
ี
จังไดล่ะเฮ็ดหยังกินน่ะสบายดีเด้อ โดย ผู้ขยันเด้อไถนาเด้อเนาะ เก่งเด้อลูกไอ้จอน ว่าไถนาเก่งเด้ มีได้กินกินหมี่แทนได้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
สิจังไดกินคุมื้อคือว่าแหละ อย่างไปไกลตลาดตะลี มื้อนั้นคือเห็นไปเที่ยวตลาด
เห็นบ่
เห็น งามแท้ๆนะ <laughs> น้องแดงก็งามมื้อนั้นแต่งตัว ได้หยังล่ะมื้อน่ะ
ส่งสองโตแล้วก็ได้เสือสองโต
โอ
เป็น้สี่โต
อืม ไอ้จอนได้ซะ
ในชุดเดียว
ได้สุดเดียว อืมคือไปซื้อเรื่อยอยู่เอ้ยเสื้อผ้านี่
ก็ชวน
<laughs> เอื้อบ่อยากได้แนวอื่นบ่
เอื้อไปเอาอันอื่น
ฮะบ่ได้คิดบ่อยากได้ถ้วยบวงไปจังซั่นบ่อยากได้บ่ บ่คิด อืมมีใส่แต่ก็ใส่ไป
เดี๋ยว
อืม
ก็ชวนมันไป
ชวนแล้วก็ไป ตัวสองโตก็เอาเนาะเอ้ยเนาะ
เดี๋ยว
อืม
เขาว่าไปไปว่ะไปบ้านจะเครื่องไปว่ะพาไปว่ะ ว่าไป
ได้จังให้แล้วมื้อนี้ดำนา
ชองให้
สองให้ โอ้จังหน่อยรอบบ่ายนี่ก็ไปโลกะได้นี่เนาะ
เดิน
โอ้ผมมีพี่น้องแล้วเด้อเนาะนำนี่เนาะ ดำแล้วบ่ได้อันนี้ไวเติบได้นี่ เมื่อวานนี่คือยังทันได้ดำติ
ก็ตับเช้านี่
งานกระดำเช้านี่ป้าไวๆพุ่น
แต่งูมาขางตัวซ้ำให้ในบ้าน
เบิดบาด
เพิ่นแล้วผู้ดำเช้าก็อาย
แล้ว เรียบร้อย
เดิน
ดำใส่ไผอาไผ
เด้
โอ
อาค่อย้
เมียน้องเพลนี้
เลย
อืม เป็นจังไดเจ้าอยู่ใกล้เพิ่นถูกต้องกันแล้วบ่
ที่ต้องก็เลิกใจตา
เอ้า ลากันอีกเลย
ถือก็ถือก็ถือแหละมื้อเช้านี่ก็หายกัน
จะมาถือบ่ถือก็นะว่ะนำมาแล้วก็สิเมื่อกันแล้วบัดนี้
โอ้ยที่เรา
ไผสิเมื่อ เมียเรา
ก็อา อืมเมื่อไปดำนาที่คุณเด้จะเอ้ยน้องก็นำมาแล้ว
อืม แล้ว เออแล้วสิเมื่อได้บ่
เรื่องที่มาอยู่
โอ้
เมื่อดำนาช่วยพี่น้องก่อนมาดำทีแรกแล้วก็สิเมื่อดำนา
บอกเราเอ้ยเอ้ยบอกให้เราอดเอาได้ก็ปากันบ่ได้แต่ก็อดเอา เนาะ
ยักยักยัก
บอกอยู่ว่าเจ้าก็
เอ้ยเขาที่คานบอกแล้วครับ
ขี้คร้านบอกเลย <laughs> แม่น้อง
เมื่อแล้วก็เมื่อดำนาช่วยพี่น้องแล้วนั่นที่ลงมาอีกอยู่
โอ
เขาก็สิเมื่อกันมันก็สิเมื่อดำนาพี่แล้วก่อนแล้วอ่ะ
้
มาดำทีแล้วก็เมื่อดำนาช่วยพี่น้องก่อนนั้นไปแล้วแล้วก็
อืมอืมอืมแล้วว่าจังซั่นบัดนี้
เออแล้วนั่นที่ลงมาอีกอยู่
อืม
แต่ว่ากับคอยแล้วว่าคอยอยู่ในรับนาคุณอยู่ปางจะคุณมันมาแล้ว
โอ้
คนนั้นที่มาอยู่
อืมอืม
แล้วลูกเราละมา
คิดฮอดลูกแล้วมาอืม <laughs> ยังอ่ะแววตาจ้องไว้เด้ทางนั้นเนาะพ่อพี่น้องโอ้แววตาเอื้อยจอนจักเพิ่นจ้องมองไปแล้วก็ยิ้มหวานหวาน
เลย
นี่บ่พี่บ่จ้า
บ่เท่บ่น้องแดงเออพ่อพี่น้องใช้ละเบิ่งค่ะจึกจักปู่โอ้ยจังพอเนาะสบายดีเด้อทางเท่เด้อ
เลย เด้
<laughs> โอ้จะยิ้มเป้ยเป้ยอยู่เนาะ <laughs> โดยโดยอ่าทางประเทศพี่น้องเอ้ยมาหาทางเมจอนอืมทางน้องแดงคือเก่าน้องแดงคือกินข้าวบ่แซ่บแท้ละ ฮะ
มัน
ฮะจังไดก็
มันต้องกิน
บ่มีแนวกินแบบมีแบบยำบ่ถูกปากบ่
มาบัดเขามาหาด้วย
คือปาก
เออเพิ่นมามาก
เพราะนั้นเขาที่นู่นกับเรื่องหลังคาเวียก
เราคาเวียก
แม่สาเหตุ
เราไปไส
เท มาเทมาพี่
มาเอิ้นมามาพี่ไปสิชวนเจ้าไปเถอะ ไปสิชวนเจ้าไปเที่ยวซะ
ไปเที่ยวจะเที่ยวตลาด
เที่ยว ถึกใจเพิ่นได้น้องแดง
ไปจะเที่ยวก็เที่ยวตลาด
จังซั่นบ่
ไปหาซื้อน้ำกิน <laughs> ซื้อเหล้ากินแล้วก็มาเฮ็ดกินแล้วก็กินกับกาบ <laughs>
<laughs> ข่อยบ่มีแนวกินที่เรา
ว่างว่างกแรง
โอ้ย
ว่างว่างช่วยตลาด
มื้อนี้ อ้าอิหยังล่ะน่ะมีหยังกินน่ะ
ตำมี ก็หอย
ก้อยหอย
ก็หอยแต่เช้าฟู
อืม พอได้ซะบ่เอิ้นมากินบ่ล่ะ
บูเรามากินเนี่ย
ฮะ เราเมื่อยแล้วบุกิน
เราเมื่อย
อืมกินข้าวกับหมี่บักละ
เรามาพักผ่อนก็หรอ
นอนพักผ่อนเมื่อยเนาะเหยียดแข้งเหยียดขาคือว่าแหละเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพื่อสิได้กินข้าว
เลย
เมื่อยบ่แต่ละปี
เมื่อย
ทุกข์บ่
จุกแล้ว
<laughs> โอ้ยเมื่อยเด้ เจ้าเว้ากินนี่ข้อยพาเจ้าเว้ากินนี่เจ้าสิเป็นลำกลอนแล้วนะฮะ
<laughs>
<laughs> น้องน้องแดงเนาะแม่นแม่นม่วนเด้
แม่นบ่ ม่วนบ่ เออ
<laughs> จักมื้อนั่งเขียนเด้อเขียนจะเป็นหนังสือบ่อืมบ่เป็น จะเป็นหนังสือจะเขียน
กินรสน้ำอ้ายนะ ถ้าน้องกินได้บิว
อ่ะน้องแดงพอเป็นอยู่เนาะล่ะ
เป็นเบอร์แบบนี้นะ
อืม อืม ตักใส่ตักใส่กินวิตามินกินข้าวบ่แซ่บเพิ่นนี่เนาะ
เออเดี๋ยวตาเลย
แดง
มากินข้างพี่โอ้ยมันก็อับวงในชดนั่นจะคีมได้
จิ้มนะ อย่าจิ้ม
อย่า
จิ้มตาคุณ
<laughs> อย่าจิ้มตา โอ้ย
กินแน่ข้าวนะกะ
กินไหมล่ะ กินนำกัน
มึงอย่ารีน้ำนองเด้อมึงตกตายเด้อ
อย่าเพิ่งไหน
เออ
มึงจะพึ่งได้กูบอกมึงจะตกตายแล้วอด
อยู่ไกลดีนะ
เด้น้องเขาดุดใหม่นะ
อืมมันเลิกเออเลิกได้
มึงจ้าโลดเลิกได้
แม่เจ้าดำนาบ่ได้ฮู้ได้ว่าเจ้าผลิตน้ำค่ะ
เออ
อย่าเด้อ ย้านเด้อ มันปล่อยจระเข้ลงน้ำค่ะ
มึงบอกไม่ได้จักพังไป
อืมไปดินน้ำ ว่าเด็กน้อยส่ำนี้ปวดหาวน้ำน้ำในเด้ออีโจรเอ้ย
อย่ามันจ้าโลด
ระวังเด้อ ย่านจมน้ำจมใน
เลิกตายกูทำป้าน้ำเลย
ขี้ขี้คร้านอยากให้น้ำ
โดย
อืมขี้คร้านให้น้ำลูกเนาะ
โดย
โอ้ย เมื่อยเด้เพิ่นบอกลูกเพิ่นว่าบ่ให้ไปดินน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขี้คร้านอยากให้น้ำลูกเพิ่นว่า เสียใจแหล้วเนาะ
โดย
ยันนี่ยันหันยันความปลอดภัยลูกคือว่าแหละ
โดย
ยันมันเป็นมามันบ่เป็นได้ก็ลีละเอ้ยพ่อแม่บอกก็พังแหละเด้อ อย่าลงไปดินน้ำเด้อ
บอกมานี่
อืมเพิ่นแพงเพิ่นจังบอกเจ้า
นี่รู้มาลงลูกก้าน้ำมันแรงมาเนี่ย
อืม
เป็นเสื้อผ้าลก
ลงนกก้าถอนถอนก้า
อืม
มันฮ้อนแดดจังหน่อยแดดอ่อนจังไป
ลูกผู้ดำ
เบอร์โลกผัดบ่อยอาบน้ำ
นี่อาบโลดน้ำจะลิ้นน้ำนอง
<laughs> ใส่ละ
น้ำมาละไข่
จมน้ำจมในเลย
ไข่บ่มีเงินเด้อบอกให้
น้อย ไข่กูไม่มีเงินมีคำได้กู
<laughs> อาบอยู่บ่เอ้ยจอนน้ำ
อาบลาบขึ้นไปโลกาเลย
อืมหุกให้เพิ่นแหน่เจ้าก็มีเวลา หุกสีให้เพิ่นแหน่มึงแหน่
กินข้าวลูกเลย
อย่าให้ละอย่าให้
จะให้
มีเว้าซื่อเพิ่นแพงเจ้าแล้วเพิ่นจังบอกค่ะ บ่แม่นเพิ่นฮ้ายเด้อ
กินกับข้าว
เพิ่นแพงเจ้า แซ่บอยู่บ่ล่ะ
แซ่บ
อืมแซ่บกิน <laughs> น้องแดงมูนดูละมูนเนาะ ก็อยากเบิ่งส่วนอันน่ะหางเจ้าค่ะเออ จะมูนมึงดูหามันเป็นแบบไรเสือ เออไปเลือกซื้อเองบ่ล่ะ เอาไผให้จ้ะ ไผให้เจ้า อืม
เขาก็หากัน
นี่ได้
โอ้ย
อื
บอกไปดูที่
ม
หากูตุ้มกูหากู ป๊อบกดกูดิ
รุ่นยังล่ะ อืมรุ่นยังโทรศัพท์เจ้าน่ะ บ่ฮู้อ่าถ่ายรูปงามบ่
ยางอยู่
โอ้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นเห็นน้องแดงเพิ่นเล่น TikTok อยู่เนาะ ติดตามอยู่บ่ล่ะเห็นเอื้อยอยู่บ่ เห็น <laughs> โอ้ยเฮ้ยพี่น้องเอ้ย คือก็ มีมีมีช่วง
แม่
มีช่วงดิ้นจังลิ้น มีช่วงส่วนได้ก็บ่ได้ค่อยดิ้นเอา TikTok นะ อืม
เดี๋ยวเฮ็ดเวียกเขาก็ปะอยู่ฮะ ก็บ่ได้ลิ้นเลย
อืมปะไว้นี่
ลงให้นะนำ
เอ อสิปะไว้นี่เด้อคนออกคนเข้าเด้อล่ะอืม เอาไปนำ มีคนโทรคนหยัง โอ้ยพี่พี่น้องแดดร้อนนี่ดิสิไปทางใดเบิ่นหาก็มาหาน้องเดงนี่ก็กลับเมือพุ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมบ้านน้องแดงเย็นเนาะล่ะ
โดย
อืมอากาศดีก็อยู่แคมป์กินข้าวกินน้ำอยู่นี่พุ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ มีวันเช้าวันอยู่ อ้าวกินข้าวนำเบิ่งโทรศัพท์นำบัด บ่ล่ะ แซ่บบ่ แซ่บโอ้เบิ่งไปนำกินไปนำแซ่บเพิ่นว่า ขั่วหยังขั่วใส่กระเทียมบ่ หึ
บ่ฮู้นำแม่
โอ้ยใส่กระเทียมเนาะน้องแดง
บ่หัวผักบัว
หัวบัวบ่ อืมขั่วมี ก็สร้างเห็ดเนาะ สร้างเห็ดดี อิ่มแล้วบัดนี้ยอพาเข้าไปเลย โอ้เจ้าสั่งเลยล่ะเอ้ยขู่เค็งเองเข้ามาเจ้าพุ่นน่ะ อยู่พื้นตารางบ่
อืมเราเก็บ
บ่ได้ใส่บ่
ก็ใช้อยู่แต่เราเก็บแต่มืออันนั้น
โอ้ ไก่ก็โอ้ยพี่น้องผู้เพิ่นเข้าไปนอนอยู่พื้นพุ่นเลยล่ะเอ้ย ผู้อยู่เทิงไม้ย้อนเจ้าผู้
โดย
<laughs> เย็นเนาะเออเคยขึ้นไปนอนเพอ
เราเคยนอนอยู่หั้นเลย
อืม ก็จะมีแต่ขี้ไก่เพิ่น เฮ็ดเฮ็ดนานี่ตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงบ่น้องแดง
แม่น
อืม สินเจ้านี่งามได้อล่ะเบิ่งยามใดก็จะคือเจ้าอีหลี ลายนกยูงเนาะ อืม จะซื้ออยู่ไสนี่สิน
บ่ได้ซื้อแบบ แม่อันนั้นเขาเอาให้
เออเพิ่นเอาให้ เอ้ยน้องบ่
โดย
อืม เจ้าลิ้นยังแน่เป็นโทรศัพท์น่ะ
บางเทื่อก็เบิ่ง YouTube บางเทื่อก็เล่นแอป TikTok บางเทื่อเข้าเพจ
โอ
เท่านี้แห้ละ เบิ่งก็มีเกมก็เล่นเกมบ่มีเงินเติมบัตร
เออ
ถ้ามีเงินเติมบัตรแล้วก็แล้ว
จั่งใดก็
ถ้าบ่มีเงินเติมบัตรแล้วก็อย่าเล่นเกมเอา
โอ้บ่มีเงินเติมบัตรแล้วก็อย่า
โดย
อืม แม่น คือว่าแหละถ้ามีก็สิบอันสิบพันนี่ก็ได้อยู่
โดยแม่นได้อยู่
ได้อยู่สามมื้อเนาะ
แม่น
อืม
ประมาณสามมื้อ
ตอนนี้ได้สามีอยู่บ่เลย
ก็ได้อยู่พอได้อยู่
<laughs> บ่มีก็สิให้ค่าบัตรน่ะ
มันก็บ่อยากมีปานใดละ
<laughs> โอ้ยเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากเอานำเอื้อยบ่เด้เนาะบ่มีอยู่ว่าซั่น
มันก็พอมีซื้อบัตรอยู่
อืมโดยโดย
มีมื้อละสิบมื้อละซาว
อืม หลายคนมาหาเนาะล่ะ
โดย
อืม ก็ได้อยู่คือว่าล่ะ บ่ได้ซื้อบัตรซื้อเบอร์
โดยแม่น
อืม ลกกะนี่มันคือบ่ลกมื้อหนึ่งก่อนล่ะเบิดมื้อโลดลกกะนี่แล้วก็เจ้าลำแล้วก็มื้อหนึ่งเบิดมื้อโลด
เราก็บ่รู้นำเขา เขาพาลกก็ลก
อืม
เขาพาดำก็ดำ
อืมเฮ็ดตามแม่ตามพ่อพาเฮ็ดเนาะ
อืมแม่น
อืมก็เฮ็ดไปอยู่ไปเย็นแน่เนาะล่ะ
โดยก็ยังจะซ้ำให้นะ
อืม
ตอนแรกก็ดำให้มันแล้วให้มันพักผ่อน
โดยโดยเอาต้มน้ำน้ำยังสบายผู้ตรวจตรวจอยู่ใน
น้ำกิน
น้ำกินน้ำร้อนบ่
ต้มน้ำกิน โดย
โอ้คือบ่ปรุงซะล่ะ
บ่รู้
เอ้าน้องเลี้ยงบ่ฮู้อีกเอ้ยน่ะเมื่อยเด้ <laughs> ข้างไปหันก็เดือหม้อเป่าเก่งสองร่องนะแม่โจรนี่ล่ะไปลำนาแล้วบ่
บ่เราเนาะเราน้องพักผ่อนเราเราบ่
พักผ่อนเนาะอ่าพี่น้องบ่เห็นเพิ่นเนาะทางนั้นบ่ล่ะสีดำบัดนี้ข้างหลังเจ้าพุอืมเขียนขาดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยโดย ฝากไว้ปะไว้
อื มขาดปลาไว้มีกาลำอยู่บ่
ก็มีอยู่
อืมถ้าบ่มีก็ไปถอนเนาะ
โดยผู้ลกผู้ดำหั้นแหละ
ถอน เอาอ่าคาเดียวดอกคือว่าเนี่ยถ้ามีกาลำคาเดียวล่ะเอ้ย
โดย แม่นแม่น
ถอยหลังลงถอยหลังลงเลยอย่าแนมมึงก้นเด้อมันนานฮอด
โดย
<laughs> มันทำเฮาขี้คร้านแล้วก็ท้อแท้เนาะ
โดย
ดำไปเรื่อยๆเริ่มหม่นไปเรื่อยๆมันสุดเองมัน
โดย
<laughs> โอ้น้องแดงเนาะน้องแดงก็ยิ้มหวานหวานพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ก็ชมเข้ามาเรื่อยๆเนาะว่าน้องแดงยิ้มหวานพี่น้องพันธุ์มันก็งาม
โดย
<laughs> โดยอ่ะเอ้ยก็บ่รบกวนปานใดเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็พอสมควรอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยสิบปลายนาทีเนาะ <laughs> โดยอ่ะทางเอื้อยสิกลับก่อนเด้อน้องดาเด้อโดยอ่ะสบายดี
โดย สบายดี
โดยอ้าวโอเคพี่น้องมื้อนี้ก็สาวนวลก็มาดีน้ำน้องแดงคือเก่าพี่น้องมาหาครอบครัวน้องแดงนี่ก็มีความสุขหรือว่าร่าเริงดีเนาะพี่น้องเนาะทางเราก็ได้อ่าถ่ายทำไปนำแล้วก็เวลาเพิ่นเว้าออกมาก็อ่ามีหัวมีหยังแน่เนาะพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะพี่น้องเพิ่นก็เป็นคนอารมณ์ดีเนาะพี่น้องเนาะถ้าพูดกับอ่าหลายผู้หลายคนก็รู้จักพี่น้องเอ้ยโดยอ่าก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อย่าว่ากันเนาะที่สาวนวลก็มาเรื่อยพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าเส้นทางมันก็ใกล้แน่พ่อแม่พี่น้องกับบ่ไกลอีกอย่างเฮาก็ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำเงินซ้ำคำเฮาละเนาะพี่น้องเนาะโดยอ่ะจังใดก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะถ้าว่าชื่นชอบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะอ่าก็ สาวนวลตั้งแต่ทีแรกจนจบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็สาวนวลก็สิได้อำลาพระจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อนไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี